มีอะไรผิดพลาดเยอะแยะที่เราจะต้องเรียนรู้ ทุกครั้งที่จัดงานกันเตรียมงานกันนะ นะที่จริงแล้วก็มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะมันเป็นเรื่องสมมติบัญญัติ นะบัญญัติขึ้นมานะว่าทำอย่างนี้ถึงจะถูกทำอย่างนั้นถึงทำอย่างนั้นไม่ถูกอะไร นะเป็นเรื่องสมมติบัญญัติแต่ว่าก็ต้องทำให้ถูกตามสมมตินะ นะทางโลกเขาสมมติกันอย่างนั้นก็ว่าไปตามนั้นแค่นั้นเอง นะ ไม่ต้องอะไรมากเราจะต้อง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนต้องกล่าวคำอาราธนาศีล อาราธนาธรรมนี่เป็นเรื่องสมมติบัญญัติขึ้นมาทั้งนั้นแหละ อีกหลายๆเรื่องนะที่เกี่ยวกับพิธีกรรมอันนี้เป็นเรื่องสมมติขึ้นมานะแต่ที่ไม่สมมติก็คือสภาพจิตของเรานะ สภาพของกายวาจาของเราเป็นยังไงนะให้ไปสังเกตดูตัวเอง นะ ในขณะที่ทำงานแค่นั้นเอง นะมันทำให้ดีที่สุดนะ อย่าทำแบบพอแล้วแล้วหรือมักง่ายนะเราจะติดนิสัยเสียอย่างนั้นไปด้วย นะแต่ ถ้าเราทำให้มันดีที่สุดนะ นะ ทางสมมติทางโลกเขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี ทางจิตวิญญาณเองก็ทำให้เกิดความประณีตบรรจงขึ้นมาภายใน นะไม่เป็นคนมักง่าย นะ แล้วมันก็จะส่งผลถึงการเจริญภาวนาของเราด้วยนะ นะทำให้การภาวนาของเรานั้น นะมีความละเอียดละออมีความประณีตบรรจงมีสติปัญญาที่จะเข้าไปพิจารณาเห็น อารมณ์ต่างๆสภาพธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายใน ใจของเรานะ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ให้มันดำเนินไปด้วยกันนะ นะ ในขณะที่ภายในเนี่ยมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นครูบาอาจารย์ นะเป็นสถานที่ เอาไว้ฝึกเจริญสตินะ ภายนอกก็มีครูบาอาจารย์นะ นะอย่างงานนี้ที่นิมนต์มาเนี่ย พระชลธารวชิระคุณครูบาอาจารย์ในสายบาลีพระอภิธรรมที่ สอนมาแต่ต่อมาพรรษา พรรษาสองพรรษาสามมั้ง ช่วงนั้นนะพรรษาสองนะ เริ่มไปเรียนที่วัดเก่าโบราณ เป็นครูบาอาจารย์ที่ ดุที่สุดในในวัดแล้วนะเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยนะแล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่ดุมากแต่ทำให้ตื่นตัวมากที่สุด ไม่กล้าเผลอเผลอแวบเดียวขาดสมาธิแวบเดียว ถ้าตอบคำถามท่านไม่ได้ความซวยก็จะมาเยือนเท่านั้นนะ มันก็จะเป็นองค์ที่ดุมากแล้วก็สอนได้ ตื่นเต้นเร้าใจมากนะไม่กล้าเผลอ นะในยุคนั้น แล้วก็ในสายปริยัติอีกรูปหนึ่งก็คือท่านดอกเตอร์มหาทวี นะท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนมหาวิทยาลัยสงฆ์ในยุคแรกๆสมัยยังเป็นห้องเรียน อยู่ที่วัดใหญ่เนี่ยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตอนนั้นยังเรียนกันอยู่ที่วัดใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ไปแล้วย้ายไปอยู่ข้างนอกไปแล้วนะ นะก็เห็นว่าโอ้ท่านทุ่มเทงาน มากนะมีพระ ที่มาสอนอยู่ไม่กี่รูปนะที่อยู่ประจำ นะส่วนที่ครูบาอาจารย์รูปอื่นก็นิมนต์มาจากที่อื่นทั้งนั้นนะ นะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าในมหาวิทยาลัยสงฆ์เองก็รุ่นรุ่นเดียวอาตมาทั้งนั้นเป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่ตอนนี้ดอกพศดร อะไรทั้งหลายเนี่ยนะเต็มมหาวิทยาลัยนะรุ่นเดียวกันทั้งนั้น นะ ก็นิมนต์ท่านเป็นครูบาอาจารย์ ในสายปริยัติด้วยที่จะถวาย สักการะนะอันนี้ นะครูบาอาจารย์ในสาย ปฏิบัติก็มี พระอาจารย์สมศักดิ์สรโทนะพระครูภาวนาวราลังการ นะ เจ้าธิการสุชาติฐานกโรนะ นับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์เป็นทั้งครูบาอาจารย์เป็นทั้ง เพื่อนร่วมงาน เป็นทั้ง เป็นทั้งพี่ด้วยนะว่างั้นนะทำงานร่วมกันมาหลายเป็นสิบปีนะ ไปเปิดสอนกรรมฐาน โรงเรียนโน้นโรงเรียนนี้สมัยก่อนตะเวนไป จากนั้น ท่าน สุนันท์เนี่ยด็อกเตอร์สุนันท์เรานี่ก็เป็น ลูกศิษย์ท่านด้วยยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เลยตอนนั้นนะ นะที่ไปสอนกันมา ตอนนี้ก็มาเป็นรองเจ้าวาดอยู่นี่ นะก็ได้อาจารย์สุชาตินี่แหละเป็นผู้นำ ในยุคนั้น นะ นี่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นสมมุติบัญญัตินะ <laughs> สมมุติทางโลก แต่ไม่มีครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็ไม่ได้นะถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ก็ไม่มีอาตมาวันนี้นะ นะ ทั้งสายปริยัติ ทั้งสายปฏิบัตินะ ล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งนั้นหรือแม้กระทั่งในสายปกครองเอง นะท่านเจ้าหน้าจังหวัด มาร่วมงาน รวมทั้งท่านรองจังหวัด เจ้าหน้าอำเภอรองอำเภอเจ้าหน้าตำบล เหล่านี้มาทั้งนั้นนะ นะ ก็ต้อง ถือว่าท่านก็ให้โอกาสเราได้ทำงานนะถ้าดึงอาตมาไปในสายปกครองจบเลยทำอะไรไม่ได้ แค่วิ่งประชุมอย่างเดียวก็แย่แล้วนะหมดเวลาชีวิตไปแล้ว นะ โชคดีท่าน นะเห็นว่าอาตมานี่ น่าจะบอกการทำงานอย่างนี้ มากกว่ามั้งนะ <laughs> ต้องบอกว่ามั้งด้วยนะ วันนี้อาตมาเป็นคนปากเสีย นะถ้าเห็นไม่เห็นด้วยหรือไม่ยอมรับนะ ก็จะกล้าคัดค้านกันเถอะนะก็จะวงแตกได้โดยง่ายนะเพราะฉะนั้นไม่เอาอาตมาเข้าอยู่ในสายปกครองนี่ถือว่าดีแล้ว นะต้องถือว่าดีแล้วนะอาตมานี่เป็นคน อ่อนน้อมนะเวลาอยู่ใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรติเคารพ นะตามอายุพรรษาหรือตามตำแหน่งหน้าที่นะแม้จะพรรษาน้อยกว่า นะแต่ถ้า รู้สึกขัดหูขึ้นมาก็รับไม่ได้เหมือนกันไร้เหตุไร้ผลเนี่ยนะ ก็ยอมรับไม่ได้แล้วกล้าที่จะคัดค้านเป็นคนที่มีนิสัยงั้นก็เลยต้องดึงตัวเองออกมาห่างๆกันหน่อย นะไม่งั้นเดี๋ยวจะวงแตก นะพอเราได้มาทำงานอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกได้ว่าเออมัน เราเรามีอิสระเต็มที่ นะท่านก็ไม่มาวุ่นวายอะไรกับเราแล้วก็เห็นว่าเราเป็นคนทำงานอยู่แล้ว นะ ไม่ได้ตำหนิติติงอะไรนะ นะนี่พอเราทำงานเราเนี่ย ก็ โชคดีว่าได้โยมมาช่วยนะนะ สังเกตดูได้แต่ละคนนะเขามาช่วยกันเต็มที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะ นะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้ออกมาให้มันดีที่สุดนะ นะ โดยที่ไม่ต้องไป ชี้บอกจ้ำจี้จ้ำไชอะไรมากจนเกินเหตุไม่เหมือนสมัยแรกๆอันนั้นต้องบอกทุกอย่าง นะซึ่งไอ้บอกทุกอย่างก็ไม่ได้แปลว่าถูกทุกอย่างนะ นะบางที เราก็ผิดพลาดได้เนี่ยเป็นอย่างนั้นทีนี้พอช่วยกันคิดช่วยกันทำอย่างเงี้ยผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร ความผิดพลาดนะมันสอนให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องได้เองนะนี่เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็ต้อง ยอมรับกัน นะรู้จักผ่อนปลน นะรู้จักยอมรับความคิดความเห็นของคนอื่นเขา มันก็ทำงานร่วมกันได้แค่นั้นเอง นะเพราะเวลาเห็นถึงความเสียสละของ ของพระของโยมเนี่ยอาตมามีความรู้สึกเนี่ยคือรางวัลที่ ได้รับแล้วฉลองไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะ นะส่วนในเรื่องนี้มันเรื่อง ประกาศบอกให้โลกรู้นะ มันเหมือนอะไรเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวจะแต่งงานกันนะ นะ เวลาจัดงานแต่งงานคือไปประกาศบอกให้โลกรู้แค่นั้นเอง แต่จะอยู่กันรอดหรือไม่รอดมันอยู่ที่คนสองคนใช่ไหมล่ะ รักกันจริงไหมมีความจริงใจต่อกันไหมจะประคับประคองชีวิตคู่ให้ดำเนินต่อไปยังไง มันเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่ที่งานแต่งหรูหราใหญ่โต ไม่ได้อยู่ที่ผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากหรือน้อยแค่ไหน สิ้น เงินทองที่จะใช้จ่ายในงานนั้นมากน้อยแค่ไหนมันไม่เกี่ยว นะมันเกี่ยวยังคือแค่ว่า นะสภาพจิตของสองคนนั้นเป็นยังไงนั่นเหมือนกัน เหมือนกันเวลาเราจัดงานนี้ก็แค่ งานงานหนึ่งที่ ใช้เวลาอยู่ครึ่งวันมันก็จบแล้วเนี่ยแหละแต่เตรียมงานอยู่หลายเดือนเนี่ยนะ นะ แค่นี้ก็จบแล้วทำไงครึ่งวันเนี่ยมันถึงจะดีที่สุด ถึงครึ่งวันที่ซ้ำไปตั้งแต่สามโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงประมาณนั้นนะ ทำไงมันถึงจะออกมาได้ดีที่สุดแค่นั้นเอง นะ ทีนี้แน่นอนว่าไอ้ที่สุดของเราอาจจะไม่ที่สุดของคนอื่นก็ต้องยอมรับ คนอื่นก็อาจจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เรื่องของเขา ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปรับมาทุกเรื่อง นะ อยู่ที่การวางใจของเราแล้วเราจะยอม ยอมรับคำตำหนิติติงของคนอื่นได้ไหมคือถ้าจะอยู่ร่วมกับโลกยังไงก็มีทั้งคำ สรรเสริญคำนินทานี่เป็นเรื่องปกติ นะ แล้วก็เห็นญาติโยมกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกันนะแม้กระทั่งชาวบ้าน ทั้งหลายตั้งแต่มาประชุมละ นะ หลายคนก็ ที่ไม่เคยมาช่วยก็มาที่ไม่เคยเคยเห็นโผล่มาประชุมก็โผล่มาช่วยกันนี่นะอันนี้อาตมาพอใจแล้วนะอย่างน้อยก็ได้ชาวบ้าน นะไหนจะหน่วยงาน นะท้องที่ท้องถิ่นทั้งหลายนะ ที่อยู่ในเขตที่ มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามาช่วยกันนี่อันนี้เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งละ นะเพราะฉะนั้นก็ มันก็ได้ ไม่ใช่ได้แค่งานก็ได้คนด้วยนะ ได้คนด้วยแล้วก็ได้โอกาสกับญาติโยมได้มามีส่วนร่วม นะโรงเรียนผู้สูงอายุ อะไรทั้งหลายที่จะเข้ามาช่วยกันนะทั้งเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านกำนัน อะไรพวกนี้นะซึ่งปกติก็ช่วยกันอยู่แล้วนะ ที่พูดนี่ไม่ได้เฉพาะงานนี้เราทุกงานที่วัดทำก็เชิญ เข้ามามีส่วนร่วมแล้วเขาก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ไม่ได้หนีไปไหนช่วยมากช่วยน้อยก็ถือว่าช่วยอยู่นั่นแหละ นะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ นะ หลายท่านนะครับแจ้งมาว่ามาไม่ได้โยมก็อย่าไป อาตมาไม่ได้ทุกข์ร้อนเลยโยมจะมาหรือไม่มานะเพราะยังไงงานก็ต้องดำเนินไปนะมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะมาได้ก็ดีนะ มาก็ลำบากร้อนก็ร้อนนะ นะ ที่พักอาจจะไม่ลำบากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะวัดวังหินก็มีที่พักอยู่พอสมควรแล้วนะ นะ อาจจะติดธุระภาระอะไรก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะโยมก็ช่วยอาตมาเยอะแล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะ โดยเฉพาะเรื่องของจตุปัจจัยทั้งหลายนี่ช่วยมาเยอะมาก นะ พูดเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย วัดแทบไม่ได้ควักสักบาทงานนี้นะ อันนี้ยังไม่ยังไม่เคลียร์นะต้องรอให้เสร็จงานก่อนถึงจะเคลียร์ รายได้รายจ่ายอีกทีหนึ่งรายรับรายจ่ายว่าเท่าไหร่แต่เท่าที่ดูแล้วตอนนี้นะ วัดแทบไม่ได้จ่ายสักบาทนะโยมช่วยกันทั้งนั้นเลย ไอ้ที่หมดไปล้านนี่โยมช่วยกันทั้งนั้นนะ นะ เมื่อคืนก็ยังมีเห็นโอนเข้ามาอีกตอนนี้พิมพ์ชื่อไม่ทันแล้วนะเพราะว่า ทำแผ่นแผ่นไวนิลออกมาติดแล้วเพราะว่าจะไปพิมพ์ในหนังสือก็ ไม่มีใครเห็นก็เลยเอาเอาขึ้นโชว์เลย ท่านใครที่ ส่งชื่อมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงเมื่อวานก็ยังทันอยู่ หลังจากนั้นไม่ทันแล้วตอนนี้เห็นเมื่อคืนนี้ก็ยังมีชื่อโผล่มาอีกนะก็ ก็ว่าอาตมาคงจะใส่ชื่อให้ไม่ทันละจะเป็นแผ่นป้ายไวนิลที่ติด ประกาศบอกให้รู้ว่ามีใครที่ นะ บริจาคปัจจัยมาเพื่อเตรียมงานมาเพื่อ ถวายอำนวยความสะดวกแก่การเดินทางของพระสงฆ์ ที่จะเดินทางมาร่วมงาน เพื่อที่จะจัดของชำร่วยแจก ในงานอะไรพวกนี้นะ มันก็เยอะแยะไปหมดนะที่เตรียมเตรียมกันอยู่เนี่ยนะ นะเพราะว่างานนี้เราจัดเพื่อถวายเป็น พระราชกุศลถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะแล้วก็สมเด็จพระเทพ นะพระกนิษฐาธิราชเจ้านะ นะที่ได้พระราชทาน รางวัลเหล่านี้มา แค่นั้นเอง นะ ถวายเป็นเกียรติเกียรติแก่ท่านแล้วก็ ต้องถือว่าเป็นเกียรติแก่วัดวังหินด้วยนะเพราะว่าวัดวังหินก็ไม่ เราก็ไม่เคยคิดฝันว่าจะต้องมีงานอะไรพวกนี้นะนะไม่อยู่ในหัวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์สมณศักดิ์อะไรพวกนี้ไม่เคยมาอยู่ในความคิดตั้งแต่แรก นะไม่ได้อยากมีอยากได้อยากเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะถึงเวลาที่เหตุปัจจัยอันพร้อม นะ เกิดขึ้นมา ให้เราได้เป็นเกียรติประวัติของวัดนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรนะ นะก็ไม่ได้ หลงไหลได้ปลื้มอะไรจนเกินเหตุนะแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรนะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไป นะเพราะว่าทุกครั้งที่เราลงมือทำบุญเราก็ได้กันอยู่แล้วแหละนะไม่มีใครได้มากกว่าเราหรอก ลงมือกวาดวัดลงมือช่วยเก็บขยะลงมือช่วยกันรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเนี้ย ทุกครั้งที่เราทำเราได้กันอยู่แล้ว นะได้บุญ ได้การขัดเกลาได้การ รู้จักสละละวางอะไรพวกนี้นะเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้กันอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ นะให้เราได้อนุโมทนาบุญกับตัวเองนะชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เราทำ นะสังเกตดูใจว่าเราทำด้วยอำนาจของทิฏฐิมานะอะไรไหม ยอมรับความผิดพลาดได้ไหมเวลามีคนอื่นตำหนิติติง นะถ้ายอมรับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นะถ้ายอมรับไม่ได้ก็ทุกข์กันต่อไปแค่นั้นแหละ นะถ้ายอมรับได้นะลดมานะทิฏฐิตัวเองลงได้ก็แปลว่าคุณภาพจิตของเราดีขึ้น นะ แล้วก็เป็นการฝึกจิตไปในตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยไปในคราวเดียว นะนี่คือสิ่งที่ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะสำหรับ นักภาวนา นะ นะคืนนี้ก็จะมีรองเจ้าหน้าจังหวัด รู้สึกทั้งสองรองจะมาพัก ในวัดวังหินนะรองเจ้าหน้าจังหวัดนครราชสีมารองเจ้าหน้าจังหวัดเลย ก็คงน่าจะเดินทางมาถึงเย็นนี้ นะก็พอดีได้พระครูสุตะ วีรากรซึ่งเป็นต้องถือว่าเป็นรุ่นลูกศิษย์อาตมาแล้วนะพระครูสุตะนี่อาตมาพาไปบวชเอง นะเป็นไม่ใช่ไปบวชเป็นพระใหม่ที่ไปเจอช่วงไปอบรมโยมอยู่แถว โคราชนะไปเจอท่านแล้วก็ชวนท่านมาเรียนพระอภิธรรมที่วัดเก่าโบราณยุคนั้น นะคืนนี้จะเดินทางมาก่อนก็พอดีจะให้ท่านได้ช่วยต้อนรับ นะ ลูกศิษย์ลูกหาในสายวัดเก่าด้วยเพราะว่า รุ่นของท่านนี่ก็น่าจะรู้จักคนเยอะอยู่ นะ รุ่นท่าน อาจารย์จิรศักดิ์นี่ก็ศิษย์วัดเก่าเหมือนกันแต่ว่านี่รุ่นหลังๆแล้ว นะรุ่นพี่ๆก็ ออกไป เรียนต่อที่อื่นกันเยอะแล้วก็จะรู้จักพระน้อยหน่อยนะ นะก็จะให้ท่านช่วยรับแขก พระอาตมาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเรียนด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่รุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่จำไม่ได้แล้วตอนนี้นะหลายยี่สิบสามสิบปีแล้ว นะนานมากแล้วนะท่านให้เกียรติมานี่ก็ถือว่าดีแล้ว นะ ก่อนนี้ก็ เล่าให้ฟังจิปาถะหลายวันวันนี้ก็พูดแต่เรื่องพวกนี้วนๆเวียนๆอยู่นี่นะเรายองว่าน่าจะรำคาญอาตมาอยู่พอสมควรนะ นะ พอหลังจากพรุ่งนี้ไปแล้วคงไม่มีเรื่องต้องพูดอีกแล้วนะจบงานแล้ว เหลือได้เก็บงานอย่างเดียวนะ ก็ตอนนี้ก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองพระเรานะ เหนื่อยหน่อยวันนี้คงจะต้องช่วยยกโน่นยกนี่บางทีก็ไม่รู้จะแจกงานอะไรให้เหมือนกัน นะอาตมาแค่ดูห่างๆแล้วก็อันไหนที่ยังไม่เรียบร้อยเก็บรายละเอียดแค่นั้นแหละ นะ คอยชี้คอยบอกเอ๊ะตรงนั้นไม่เรียบร้อยตรงนี้ยังไม่สวยงามอะไรเงี้ยก็จะคอยชี้บอกแค่นั้น ยุ่งมากก็ไม่ได้ เมื่อวานยกบันได หน่อยเดียวปวดหลังแล้วเช้าเนี่ย <laughs> แปลว่าอย่าไปยุ่งมากนักนะถอยออกมาถอยออกมาห่างหน่อย เพราะบางทีชี้บอกก็ไม่รู้จะชี้ใครนะ นะ คนโน้นคนนี้เขาก็ทำงานอยู่ก็ทำเองอดทำเองไม่ได้เพราะทำเองก็มีผลตามมาเนี่ย เป็นอย่างนั้น ก็ประคับประคองตัวเองอยู่ตอนนี้นะให้มันรอดงานนี้ไป นะ แล้วก็โยมหลายคนก็เป็นอย่างนั้นตอนนี้บอกโอ้ป่วยแย่ละฉีดยาหลายเข็มแล้วโยมประพันธ์ทายกเราเนี่ย มัคคนายกเรานี่ก็บอกฉีดยาไปหลายเข็มแล้วรอให้รอดงานนี้จะไปรักษาจริงจัง ให้เสร็จงานนี้ไปก่อนนะนะมันถึงบอกโยมว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรกันนะช่วงนี้นะอย่าเพิ่งตาย นะหายใจเข้าไว้ เสร็จงานแล้วอนุญาตให้ตายได้นะแต่จะตายก็ตายซะ แต่จะป่วยก็ป่วยซะตอนนี้อย่าเพิ่งป่วยอย่าเพิ่งตายนะ รวมทั้งอาตมาด้วยนะ นี่อย่าเพิ่งรีบตายนะ นะถ้าเสร็จงานนี้จะตายได้ไม่เป็นไร ตายแล้วก็จบแล้วนะนั่นรุ่นหลังๆก็ขึ้นมาทำงานแทนเอง นะแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตร